เม่ชราบแชมินน่อยอ่ะนไม่ชรมินน่อยอะคะิ่ท่อลาคีปูเอาว้ละขาดพวกอะไม่ชร์เลมาเชเท่าอย่างชอล้วที่แก่หน้ว่าวิตีวีตีวันนีขายอะไรอซ่ม้อละแซ่แพงนะเซ่หมอละอีเดอนากิจะขาดเฮ้ขาดลงนะลูกเสป่าน้อยอาชาเนียชาเลยลูกแก้วเนาะอือพียอะาชากวาไม่กอีกลปลอกเตะลอยย่า กเพ็นแวิี่าฟีฟมาขาดปว่าคีละัน้ขาดเงินลน่าจะเ็กว่านะโชว่าขาดลอเรียมอะตรอกแถวน้ายาวร้นหรอหนากวาว่า้จะขาดล่อเรียงอเอาไปาชาบุตรเนาะอาชาบุตรตวัซื้อเน่ อันนช่วงมเลยชคิวน่านอไม่ไหวกว่าเลยขามกัวแล้วเลยผู้ผายอะชูอีกว่าอุเเกรชูนาชูคสลุยเจ้าชูยาแค่วนจะขาดชูแกได้คือชูนาแค่ไหนวะอีจาืกนหนาคือคากันอแกกว่าความโย่จเดียวกว่าอีกสักช่วงนม่นะยอด chế qua nó bớt hoa cái này bớt hoa ra đi Hãy qua kéo à Chú à, chú ạ à, nó Đi Nó quá Chú à, chú ạ à. Đi Qua một cổ chú khi xa lươi dê ý à khư ra chú Nhìn qua đây lúc kia bớt hoa à Nó qua qua chú à, chú ạ à, nói Từ lúc lúc kia bớt hoa bà kéo bái khế rồi là nó Chị bà chú là chú em mà. á, mai À vậy là, là nó kia đi lấy đi lo nó À vậy mình xưa qua mấy mình cột lái, cột xe chứ กดไลน์นี่อย่าทักใครนะรับหรือเราโอเค